มัน
สบายดีหรือเปล่าโฆษณาเด็กผู้ชายไปส่งเด็กผู้หญิงเสียใจร้องไห้โดนยายมันตีเหมือนธนพรตีชนะภาอย่างแรงเด็กผู้ชายไปส่งเด็กผู้หญิงเสียใจร้องไห้เพราะถูกโดนยายตีทำยังไงดีล่ะอันนี้ถูกธนพรตีชนะภาอย่างแรง แคนดี้รักแก่นตีเอ็มสิริพิชยาอย่างแรง X Y Z เด็กผู้ชายเป็นทิติวุฒิเด็กผู้หญิงเป็นไมมิน อันนี้หญิงสาวนีแซ่จ๋าว แค่นี้ก็ถูกต้องแล้วเด็กผู้ชายไปส่ง เด็กผู้หญิงเสียใจร้องไห้ เด็กผู้หญิงลาก่อนร้องไห้หนักมากทำเหมือนหญิงไม่มิ้นเปียบ สบายดีหรือเปล่าข่าวคราวไม่เคยรู้สืบดูเธอไม่อยู่ แอบดูแวะมองหา หายไปเลยไม่เคยหวนคืนมา หายไปนานกับการเวลา สบายดีหรือเปล่าเพื่อนเราไปถึงไหน อาจเจอพบเพื่อนใหม่ ถูกใจเหมือนในฝัน เพราะเวลา ที่พาเราพบกัน และเวลา ก็พาเราจากกัน จะโทรก็ไม่โทรมาไม่มีแม้เวลาจะบอกลาเพื่อนเก่า ถ้าหากจะลืมกันไป ไม่เป็นไรเพื่อนเรา แค่อยากเห็นเธอโชคดี สบายดีหรือเปล่าเพื่อนเราไปถึงไหน อาจเจอพบเพื่อนใหม่ ถูกใจเหมือนในฝัน เพราะเวลา ที่พาเราพบกัน และเวลา ก็พาเราจากกัน จะโทรก็ไม่โทรมาไม่มีแม้เวลาจะบอกลาเพื่อนเก่า ถ้าหากจะลืมกันไป ไม่เป็นไรเพื่อนเรา แค่อยากเห็นเธอโชคดี จะโทรก็ไม่โทรมาไม่มีแม้เวลาจะบอกลาเพื่อนเก่า ถ้าหากจะลืมกันไป ไม่เป็นไรเพื่อนเรา แค่อยากเห็นเธอโชคดี จะโทรก็ไม่โทรมาไม่มีแม้เวลาจะบอกลาเพื่อนเก่า ถ้าหากจะลืมกันไป ไม่เป็นไรเพื่อนเรา แค่อยากเห็นเธอโชคดี
คิดถึงคุณพ่อคุณแม่
ใช่เราคิดถึงคุณพ่อคุณแม่จังเลย
ถ้าได้กลับบ้านคราวนี้แล้วลุงแฉะสัญญา
โรงเรียนแสนสุข
ไม่ดื้อ
เพลงของนานา
เลิกและจะเชื่อฟังคำสั่งสอน
สำหรับโรงเรียนสิรินุสรณ์วิทยาน่ารักมาก
แฉะรู้แล้วล่ะว่าสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่สอนเราเอาไว้อะเป็นสิ่งที่ดีขนาด
โรงเรียนแสนสุขสนุกสุขสันต์ อยากมาโรงเรียนทุกวัน มาเจอเพื่อนเพื่อนดีจัง happy ทุกวันมีความสุขดี สวัสดีค่ะคุณครูสวัสดีครับคุณครูหนูมาโรงเรียนมาฝึกอ่านเขียนเรียนเล่นด้วยกัน มาคืออ่านหนังสือกันคุณครูเรียกมา รวมกันมารุ่นกันฟังนิทานดีๆ happy happy มาโรงเรียนดีๆมีความสุขจัง สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อนวันนี้เอาเล่นอะไรกันดี กระดานลืมไม้กระดาษชิงช้าสิสนุกดีสนุกจัง มาเราเล่นกันเด็กๆร้องลงเข้ามา คุณครูจะพาจะพากิจกรรมดีๆ happy happy มาโรงเรียนดีๆมีความสุขจัง happy happy โรงเรียนดีๆมีความสุขจัง ครูชอบมาโรงเรียน สอนชายกับชนะภาและสไลเดอร์ โรงเรียนแสนสุขหน้า เด็กผู้หญิงนักร้องอันนั้นมันหญิงวรการพรหมเทพไง อันนี้เวสอันนี้นิตยาไง
เช้าแล้ว
เพลงโรงเรียนสิรินุสรณ์วิทยาทำแบบนี้น่ารักมาก
เรา เหรอ เอ๊ะ
ทั้งเด็กผู้ชาย
นี่ที่ไหนเนี่ย
ทั้งมีเพื่อนเด็กผู้หญิงได้แก่
ก็เมืองอันตรายไง จำไม่ได้หรอว่าเราสองคนน่ะถูกปีศาจไฟลักพาตัวมาที่นี่เมื่อวานนี้
เพื่อนเพื่อนโรงเรียนสิรินุสรณ์วิทยา เพื่อนเพื่อนเต็มไปหมดเลย
แล้วเราก็อาจจะต้องอยู่ที่นี่ไปด้วยกันจนกว่าจะโต
เยอะแยะไปหมดเลย
ไม่อะ
มันเติมความรัก
ฉันจะไม่ยอมอยู่ที่นี่ ฉันจะกลับบ้าน
เพลงของยองเกรซ
แต่เราจะกลับได้ยังไงกันล่ะ ในเมื่อไม่มีใครจำทางกลับบ้านได้สักคนเดียว
ใช่
ไม่มีใครจำได้สักคนเดียว
ไม่มีใครจำได้สักคนเดียว
มีแต่นางฟ้าหน้าใสคนเดียวที่จำทางได้ ซะอีก แต่ฉันรู้วิธีที่พวกเราอ่ะจะช่วยนางฟ้าหน้าใสที่หลุดออกมาจาก
มันเติมความรัก
แค่นะ
เพลงยองเกรสอันนี้หญิงตั้งไง แต่ละวันได้พบเรื่องราวที่ทำให้ท้อหัวใจก็เลยอ่อนแอแพ้ให้มันรังง่ายได้ อยากเป็นคนเข้มแข็งชนะบาปในหัวใจสู้ด้วยตัวเองไม่ไหว ต้องพึ่งพาในพระองค์
น่าจะเป็น ที่บอกทางกลับบ้านของเราได้ไงล่ะ
มันเติมความรักให้กับหัวใจ พระองค์ประทานพลังมากมายไม่ว่าพูดจาจะทำอะไร ก็เต็มด้วยความรัก เมื่อมีพระองค์ครอบครองหัวใจ จะไม่พ่ายแพ้ให้ความคิดชั่วร้ายความรักพระเจ้าแข็งแรงชนะได้ทุกอย่าง เพราะความรักเข้มแข็งมีแรงกว่าสิ่งไหน ไหนเมื่อยิ่งกว่าทุกอาวุธระรบเครื่องบินมากมาย มีพระองค์เท่านั้นที่มอบความรัก นี้ได้ทุกวันแค่เราเข้ามาเพื่อรับพลังนี้ไป มันเติมความรักให้กับหัวใจ พระองค์ประทานพลังมากมายไม่ว่าพูดจาจะทำอะไร ก็เต็มด้วยความรัก เมื่อมีพระองค์ครอบครองหัวใจ จะไม่พ่ายแพ้ให้ความคิดชั่วร้ายความรักพระเจ้าแข็งแรงชนะได้ทุกอย่าง มันเติมความรักให้กับหัวใจ พระองค์ประทานพลังมากมายไม่ว่าพูดจาจะทำอะไรก็เต็มด้วยความรักเมื่อมีพระองค์ครอบครองหัวใจ จะไม่พ่ายแพ้ให้ความคิดชั่วร้ายความรักพระเจ้าแข็งแรงชนะได้ทุกอย่าง ความรักพระเจ้าแข็งแรงชนะได้ทุกอย่าง
ตัวอาจต้องปวดหัว จากพิษของมัน อาหารที่จะเข้าปากต้องสะอาดสุขดีทั้งนั้นก่อนกินยานะต้องอ่านฉลากมันโรคร้ายหายกัน ทุกวันมีสุขเอ่ย เราจะเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ไม่ดื้อไม่สน ไม่เล่นประมาทเลินเล่อแล้วพวกเรา จะปลอดภัย
ยามเย็น เพลงพระราชนิพนธ์ พรจากฟ้า วีโอเลตวอเทีย เพราะจับใจวีวีโอเลตวอเทียในเพลงยามเย็นอันนี้หญิงวิภรัตสิงห์อาจนลินายันหญิงวิภรัต
ไกลได้หมดทุกตัวเลย
แล้ว
อันนี้วิภรัตไงดูเหมือนลินายัน
พ่อแม่เนี่ยต้องใช้ไล่แม่มด
วีไวโอเลตวอเทีย
ได้ด้วยแน่ๆเลย
ชอบพลังเสียงเพลงยามเย็นเพราะแค่ไหนไปฟัง
ถ้าอย่างนั้น พวกเราทุกคนช่วยกันร้องให้ดังๆไปจนถึงปราสาทของแม่มดที่อิจฉาเลยนะ
พระราชนิพนธ์ พรจากฟ้า ภาพยนตร์แห่งความรักของวีโอเลตวอเทียนั้นหญิงวิภรัตสิงห์อาจนลินายันหญิงวิภรัต
อ้าว หนึ่ง สอง เอ๊ะ
เพลงภาษาไทยหรือเพลงภาษาอังกฤษ
เสียงอะไรน่ะ ฟังดูหวาดหูเหลือเกิน
Love at Sundown ยามเย็นพระราชนิพนธ์
เอ๊ะ
เพลงประกอบภาพยนตร์
พวกเด็กจอมซนชอบเล่นประมาทเลินเล่อ
พรจากฟ้า
ไม่เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่
วีไวโอเลตวอเทียนั้นวิภระไงดูเหมือนลินายันหญิงวิภรัตเพลงพระราชนิพนธ์ณพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่เราให้เจ้ามดปีศาจไปจับตัวมานี่ ร้องเพลงอะไรกันน่ะ โอ้ย
นี่วิภระสิงห์อาจนลินายันหญิงวิภรัต
นี่มันเพลง คำสั่งสอนของพ่อแม่นี่โอ้ย
ปาดิดาดิดาปาดิดาดิดาปาปาปาดิดาดิดาปาดิดาดิดาปาปาปาดิดาดิดาปาดิดาดิดาปาปาปาดิดาดิดาปาดาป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 าปา แดดร้อนร้ นเมื่อทินกรจะลับยาเม คาทอแสงเรื่องอารามช่างงามตา ในนภาสลับจับอัมพร พระสัมมาคุณเป็นชวนะสัพพนาคมไง แดดร้อนร้อนเมื่อทินกรจะลาโลกไป ไกล ยามนี้จำต้องพรากจากดวงใจ ไกลแสนไกลสุดห่วงยอดดวงตา แต่ก่อนเคยคลอเคลียกันทุกวันคืนรื่นอุรา ต้องอยู่เดียวเปลี่ยวิญญาณเหมือนดังนภาไร้ทินกรแดดร้อนร้อนหากทินกรจะลาโลกไป ไกลความรักเราคงอยู่คู่กันไป ในหัวใจคงอยู่คู่เชยชม ปาเดดาเดดาปาเดดาเดดาปาปาปาเดดาเดดาปาเดดาเดดาปาปาปาดาปาปาดาดาปาดาปาปา ฉันสงบสตาเลียนั้นอยู่รินไง The sundown, the golden sunlight hits the blue sea, hits the hill and gives the plum tree. Happy be my love at sundown. The sundown, the multicolored dancing sunbeam, brightly shines on in my heart's dream of the one I love at sundown. นิสอนชัยนิชนภาทิติภากับสุพิชยาและสไลเดอร์ The birds come to their nest and peace they build and cool. The wide world sings to rest, and so do I, and so do you. The sundown, this land sees the sun past twilight. Days don't embrace the cool night. Happy be my love at sundown. อันนี้นุ่นโมยากชิวคง โอ้ยามเย็น จวบยามนี้เป็นเวลาสุดอาวรณ์ ยามไร้ความสว่างห่างทินกร ยามรักจำจะจร จาก กัน ไป
อย่าเล่นกันตะโกน เพราะมันอาจไม่ปลอดภัย ปลอดภัยปลอดภัยไว้ก่อน หากคิดว่าจะทำอะไร
ใกล้รุ่งเพลงพระราชนิพนธ์
จงคิดคิดให้มั่นใจ จะปลอดภัยปลอดภัยทุกวัน
สำหรับฟ้าสายประสานพวงนั้นหญิงดวงดีแซ่จ๋าว
อย่าเล่นวางปาสิ่งของ เดี๋ยวน้องๆจะมีอันตราย
ใกล้รุ่งเพลงพระราชนิพนธ์
อย่าเล่นมีดสิ่งของเครื่องใช้
ร้องเพลงให้ฟังของใกล้รุ่งเพลงพระราชนิพนธ์ฟ้าสายประสานพวงน้ำมันดวงดีแซ่จ๋าว
อย่าวิ่งไล่กันบนระเบียง อย่ากระโดด
เพลงพระราชนิพนธ์ใกล้รุ่งเพลงเพราะจังพระราชนิพนธ์บุคคลที่พูดถึงมนแคนแก่นคูณนิเทพนมแซ่จ๋าวมนแคนขอบคุณครับว้ายไม่น่ารักเลยถ้าเหมือนกับฟรุตตี้บาโบซ่อมเหมือนกับเป็นกุ้นไหนเปียบ มนแคนครับไม่น่ารักเลยเหมือนบาโบซ่อม ได้ยินเสียงแววดังแผ่วมาแต่ไกลๆชุ่มชื่นฤทัยวันได้จะปานฟังเสียงบรรเลงขับเพลงประสานจากทิพย์วิมานประทางกล่อมใจ กระยามือแสงทองส่อง ฉันคอยบนจง ฟ้าเรื่องรำไร ลมโบกโบยมาหนาวใจ รอช้าเพียงไร ตะวันจะมาเพลินเพลินเรื่องไทยฟังไก่ประสานเสียงกัน ดอกมาลีวันอวนกลิ่นรักคนมนทา โอนายามี เพลินหนักหนาแสงทองนวลพองนภาแสงเพลินอุราสำราญหมู่มวลวิ่งหกบินหกมาแต่รังนอนฝ่าเชยชิดช้อนลิ้มช่องบัวบานยินเสียงบรรเลงดังเพลงขับขานสอดคล้องกังวานสับสานจับใจ ได้ร้องเพลงใกล้รุ่งนี้ตอนพระราชนิพนธ์ มนแคนขอบคุณครับไม่น่ารักเลยเหมือนเทพนมแซ่จ๋าว มนแคนครับไม่สุภาพทำแบบนี้ไม่น่ารักไม่สุภาพสุขุมเหมือนกับเป็นกุ้นไหน มนแคนครับไม่น่ารักเลยทำเหมือนกับฟรุตตี้บาร์ซ่าเหมือนกุ้นไหนเปียบมนแคนไม่น่ารักเลย ทำแบบนี้เหมือนกับกุ้นไหน เพลินเพลินรื่นไทยฟังไก่ประสานเสียงกัน ดอกมาลีวันอวนกลิ่นระคนมนทา โอนายามี เพลินหนักหนาแสงทองนวลพองนภาแสงเพลินอุราสำราญหมู่มวลวิ่งหกบินหกมาแต่รังนอนฝ่าเชยชิดช้อนลิ้มช่องบัวบานยินเสียงบรรเลงดังเพลงขับขานสอดคล้องกังวานสับสนจับใจ แหมคุณรินจังเสียงเพราะเหลือเกินเหมือนกับในไอเวฟเปียบอันนี้นิตยาแซ่เติน อาเซียนร่วมใจปานธนพร บีพีรพัฒน์ ฉันรักอาเซียนที่สุดในโลก อาเซียนร่วมใจอาเซียนเรามาร่วมใจ ร่วมใจคนไทย ต้อนรับการประชุม สุดยอดอาเซียน การแสดงของอาเซียนร่วมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ มาเลเซียพม่ากัมพูชาลาวไทย สิงคโปร์เวียดนามบรูไนฟิลิปปินส์อินโดนีเซียอาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ รอบบ้านเราอยู่ด้วยกันขอบรั้วชาวการเป็นบ้านพี่เมืองน้องตะวันออกเฉียงใต้เรืองรองพระอาทิตย์สีทองสาดส่องบ้านเรารอบบ้านเราอยู่ด้วยกันสุขทุกข์ร่วมกันแบ่งปันบรรเทาผลรวมกันแล้วก็แบ่งเบาบ้านเธอบ้านข้าเรามาช่วยเหลือกันอาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ มาเลเซียพม่ากัมพูชาลาวไทย สิงคโปร์เวียดนามบรูไนฟิลิปปินส์อินโดนีเซียอาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ ของฟ้าและอาหารตั้งร้านเรียงการผูกพันแลกเปลี่ยน วัฒนธรรมมาหมุนเวียนปรับเปลี่ยนเชื่อมโยงเสริมส่งแข็งแรง มาจับมือกันสั่งรวมเพราะโลกเศรษฐกิจนั้นมันพัดแรงเมื่อนี้กำลังจะแรงมันอยู่ที่เราพ้องชาวอาเซียนรวมใจ เด็กผู้ชายเป็นปีศาจ เด็กผู้หญิงเป็นนางฟ้า เด็กผู้ชายไม่น่ารัก เด็กผู้หญิงน่ารัก เด็กผู้ชายเล่นสไลเดอร์ไม่เก่ง เด็กผู้หญิงเล่นสไลเดอร์เก่ง เด็กผู้ชายไม่น่ารัก เด็กผู้ชายก็จะกลายเป็นนางมารร้ายแล้ว เด็กผู้ชายผีหลอกทำเหมือนกับฟรุตตี้บาร์ส้มเปียก เด็กผู้หญิงเป็นนางฟ้าทำเหมือนกับฟรุตตี้ซอสทับทิมเปียก รอบบ้านเราอยู่ติดกันขอบรั้วชนกันเป็นบ้านพี่เมืองน้องตะวันออกเฉียงใต้เรือนรองพระอาทิตย์สีสองสาสามบ้านเรารอบบ้านเราอยู่ติดกันสุขทุกข์รอกันแบ่งปันบรรเทาคนรวมกันแล้วก็แบ่งเบาบ้านเธอบ้านเขาเรามาช่วยเหลือกัน อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ ข้าวปลาและอาหารตั้งร้านเรียงการผูกพันแลกเปลี่ยนเมื่อจะมาต่างมาหมุนเวียนปรับเปลี่ยนเชื่อมโยงเสริมส่งแข็งแรงนอกจากเงินวันสั่งรั้วเพราะโลกเศรษฐกิจนั้นมันพัดแรงหัวนี้จะแข็งแรงมันอยู่ที่เราของชาวอาเซียนรวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ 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 อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ